สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและครอบครัวซันดายาสัตว์ เช้าวันนี้ ซันดาฟาร์ม มี เรื่องเล่าจาก พี่น้อง FC ผู้เลี้ยง ควายนะครับ มาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์เพื่อเป็น สิ่งที่จะให้พี่น้อง FC นำไปพิจารณานะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ เกี่ยวกับการ ซื้อ ฟางมาให้ สัตว์เลี้ยงกินนะครับ ซึ่งเรื่องเล่าวันนี้ก็ให้พี่น้องใช้ดุลพินิจพิจารณาเอานะครับ ใช้เหตุและผลพิจารณา แต่มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงๆใน คนเลี้ยงควายนะครับ สิ่งที่พี่น้องเล่ามาก็คือผมได้รับสายโทรศัพท์ แล้วก็ได้คอมเมนต์มาตอนที่ผมไลฟ์สดนะครับ หมายถึงพี่น้องที่เลี้ยงควายท่านนี้นะครับ ท่านเล่าให้ผมฟังว่า ได้ซื้อฟางนาปรังมานะครับ ให้ควายกินช่วงระยะเวลาที่ ช่วงนี้ครับ ช่วงที่ฝนตกหนักๆนะฮะซึ่งควายก็กินฟางอย่างเดียว แล้วก็มีหญ้าเสริมบ้างนิดหน่อย นะฮะ แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับ พี่น้องท่านนี้นะครับ กับท่าน FC ท่านนี้คือควายที่ตั้งท้อง ประมาณ 5 เดือน 6 เดือน ประมาณนั้นนะครับ ได้แท้งลูกทั้ง 3 แม่นะฮะได้แท้งลูกทั้ง 3 แม่ ซึ่ง ผมเอง เมื่อนำมาพิจารณาแล้วนะครับ ฟางอาจจะ หรือจริงๆแล้วฟางก็เป็นอาหารหลักที่เราจะต้องให้ควายกิน แต่ ในฟางนั้นนะครับ ซึ่งผมพิจารณาว่าน่าจะมีสารเจือปนนะครับ มีสารเคมีเจือปน อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องยาฆ่าแมลงนะครับ หรือยา อะไรต่างๆที่เขาใช้ในการทำนา ซึ่งสารมันยังไม่หมดไป เพราะนาปรังมันเป็นอายุน้อยนะครับบาง ข้าวบางชนิดก็เก็บเกี่ยวกันที่ 90 วัน นะฮะแล้วก็ยาซึ่งอาจจะตกค้างอยู่ นะซึ่งเรื่องนี้ขอให้พี่น้องพิจารณานะครับ แต่ การแท้งลูกของควายนะครับ จะมีสาเหตุ น้อยมากนะครับ สาเหตุจะน้อยมาก แต่ถ้าแท้งพร้อมกันทั้ง 3 ตัวเนี่ยสาเหตุส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการชนกันบ้าง การวิ่งการกระโดดโลดเต้นอะไรต่างๆ แต่การแท้งพร้อมกันทั้ง 3 ตัวนี้ ผมก็สอบถามโดยละเอียดแล้วว่า เกิดจาก พี่คือ ถามโดยละเอียดแล้วว่าพี่น้องท่านเนี้ย มีอาหารอย่างอื่นให้กินไหมมีสิ่งอย่างอื่นให้กินไหมเขาก็ยืนยันมาว่าไม่มีอาหารอย่างอื่นให้กินนอกจากฟางกับอาหารเสริมเป็นพวกลำพวกอะไรพวกนั้นซึ่งอาหารเสริมตัวอื่น ไม่มีสารปนเปื้อนแน่นอนนะก็ฟันธงไปที่ฟางว่าฟางต้องมีสารปนเปื้อนเพราะฉะนั้นพี่น้องครับซันดาฟาร์มเองช่วงหน้าระยะหน้าฝนเนี่ย จะไม่ใช้ฟางที่ อัดใหม่นะครับฟางนาปรังที่อัดใหม่จะไม่ได้เลือกซื้อมาใช้ ผมเองผมจะใช้ฟางโกดังซึ่งเป็นฟางนาปีนะครับนาปีนี้เป็นฟางเป็นข้าวอายุยาวสารตกค้างอะไรต่างๆก็จะหมดไปนะครับจะหมดไปเหลือหรือว่าเหลือก็เจือจางแต่คิดว่าไม่มีอันตรายกับ วัวควายนะครับเรื่องนี้ผมไม่ได้ฟันธงว่าฟางนาปรังไม่ดีหรืออะไรต่างๆนะครับแต่ผมอยากจะชี้เป้าไปถึงเรื่องสารตกค้าง นะครับสารตกค้างให้พี่น้องพิจารณานะครับใช้เหตุและผล พิจารณาว่าเราควรจะใช้ไหมใช้แล้วมันเสี่ยงเกินไปไหมนะฮะ เรื่องของ FC ท่านนี้ที่เล่ามาเขาใช้ฟางที่อัดใหม่ๆเลยครับฟางที่ เกี่ยวใหม่ๆแล้วก็อัด มาให้กินเลยนะครับผมก็คิดว่าเป็นเรื่องของสารตกค้างแน่นอนนะครับแน่นอนเลย นะให้พี่น้องพิจารณาเอาแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยหน้านี้มันก็ยุ่งยากหน้าฝนนะครับ เราจะหาหญ้าสดมันก็หายากบางทีฝนตกเราก็ต้องใช้ฟางเป็นที่พึ่งฟางก็หายากฟางก็ราคาแพงตอนนี้บางพื้นที่ก็ก้อนหนึ่งถึง100 บาทแล้ว อย่างเช่นทางภาคใต้นะทางเหนือทางอีสานทางทุกที่ก็ก้อนละ50-60 บาทแล้วนะที่ สืบถามมานะเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องจำเป็นจะต้องใช้ให้พี่น้องพิจารณาดูนะครับว่า เราจะควรใช้อะไรดีอย่างซันดาฟาร์มตอนนี้หลีกเลี่ยงการใช้ฟางมาเป็นใช้ฝุ่นข้าวโพดแทน นะครับหรือว่าใช้เป็นข้าวโพดหมักแทน นะแต่ไม่ได้ใช้ฟางนาปรังนะครับนะบอกไว้ก่อนว่าซันดาฟาร์มเองก็ใช้ทุกวันแต่เลือกใช้ฟางโกดังเป็นฟางนาปีฟางที่เขาเก็บไว้นานๆนั่นเองนะครับถึงอยากจะออกมาเล่าให้พี่น้องฟังมันเป็นเรื่องเล่านะครับมันเป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริงๆพี่น้องคนเลี้ยงควายเดือดร้อนจริงๆ คือซันดาฟาร์มเมื่อรับทราบความเดือดร้อนของพี่น้อง FC แล้วก็ เป็นห่วงนะครับอดเป็นห่วงพี่น้องท่านอื่นๆไม่ได้ก็เลยจำเป็นต้องนำมาเล่าให้ฟังแต่ว่าอาจจะกระทบกระเทือนต่อพี่น้องที่ขายฟางหรือพี่น้องที่อัดฟางนาปรังนะครับซึ่งผมเองไม่ได้มีเจตนาตรงนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายแต่มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นก็ต้องขออนุญาตนำมาเล่าให้พี่น้อง FC นะครับได้ฟังกันให้ครอบครัวซันดาของเราได้รับทราบกัน จะได้มีแนวทางนะครับ จะได้รู้ว่าเราควรจะ หาอะไรให้เขากินนะครับถ้ามันเสี่ยงมาก ถ้ามันเสี่ยงมากๆเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงเพราะว่าการสูญเสียลูกสัตว์ทีเดียว3ตัวเนี่ย ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่เรื่องการชนกันไม่ใช่เรื่องการวิ่งวิ่ง นะผมเลยอยากจะฟันธงว่ามีสารตกค้างแน่นอนนะซึ่งเราก็ยังยืนยันไม่ได้เพราะเราไม่ได้ เอาฟางไปตรวจหรืออะไรต่างๆแต่อันนี้คือความบอกเล่านะครับการบอกเล่าซึ่งกันและกัน นะพี่น้องครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ถ้าเห็นว่า มีประโยชน์ต่อพี่น้องท่านอื่นๆก็ฝากกันแชร์ไปด้วยนะครับฝากกดแชร์ออกไป เพราะว่าเราได้เตือนกันไว้มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะมีอะไรเราก็มาบอกกันในฐานะเราครอบครัวเดียวกัน นะครับ ก็ฝากเรื่องฟางมีสารปนเปื้อนไว้นะครับสวัสดีครับ